น่าจะซื้อมาอีกสิบตัว
เออแล้วเมื่อกี้จังหวะวิ่งนี่คือ
ตองติงโชว์
อ่ะนักเรียนครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนในเรื่องของ ประโยชน์ของหญ้านะครับหญ้าที่โรงเรียนของเราเนี่ยมันเป็นสีเขียวเข้าใจไหมครับมันก็คือสารคลอโรฟิลล์อะบาติลคาร์บอเนต เอ๊ะจะแปดโมงแล้วงั้นเดี๋ยวครูมาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยทำไมแปดโมงมันร้อนอย่างนี้วะ โคตรร้อนเลย
โอ้ยเออน่ะขึ้นป หก มาก็แบบนี้นี่แหละ
ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นป หก แล้วเนาะ
เอออีกแป๊บเดียวก็ม หนึ่งแล้วเนี่ยและอีกอย่างนะประเทศไทยไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์โอ้โห
เมื่อไหร่ครูเกมจะมาเนี่ยจะแปดโมงแล้วเนี่ย ร้อน
ทันไหมเนี่ย มองเราทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้จิ๋วปสี่ไปทางนู้นมาทำไมเนี่ย
เออนี่ปหกเข้าแถวผิดหรือเปล่าน้อง
ตัวเล็กขนาดเนี้ยอย่างมากก็ปสามมั้ง
ปสี่อะไร เราอยู่ปหก
ฮะปหกเหรอ
โอ้โห ตัวจิ๋วนิดเดียว
ตัวแค่เนี้ยปหก
เออนึกว่าปสามปสี่
อย่างมากก็ปสองอะเอาจริงอะตัวเล็ก
ขี้โม้ปะเนี่ย
เออ
อ้าวอิงติงมาแล้วเหรอครับ
มาแล้วค่ะ
อ่ะทุกคน นี่ชื่ออิงติงนะจะเป็นนักเรียนใหม่อยู่ในห้องของทุกคน
ฮะอยู่ปหกจริงดิ
ไม่รู้
ปสี่ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้
ปสี่จริงดิ
ไม่รู้
เออปหกจริงดิ
ก็บอกว่าไม่รู้ไง
โอเคโอเค
ตัวเล็กแค่เนี้ยเป่าเดี๋ยวก็ปิวแล้ว
เอาเอาวินเนอร์
ตัวแค่นี้เหรออ๋อครับครูครับครับครับ เฮ้ยคิดว่าเด็กใหม่มันเป็นคนยังไงอะ
ลูกรักครูแหละคนนั้นน่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ทำตัวเป็นไร้เดียงสาแหน่
แบบ
หนูตัวเล็กๆค่ะครูหนูทำอะไรไม่ได้เลยหนูเป็นเด็กดีเลยตัวเล็กมากอ่ะ
เฮ้ยครูแก้ไปครับ
สวัสดีครับเด็กๆเจอกันที่ห้องเรียนนะ
ครับ เด็กใหม่ก็เงี้ยแหละไอ้พวกที่แบบชอบเรียกร้องความสนใจอ่ะ
อืมก็จริง
เฮ้ย ดูนั่นดิ
เฮ้ย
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 มีอะไรให้ครูช่วยเหรอจริง
หนูเห็นครูยกของเยอะมากเลยค่ะให้หนูช่วยไหมคะ
ๆโอ้โหเป็นเด็กดีนะเนี่ยอ่ะมานี่งั้นเดี๋ยวช่วยคุณครูยกไปครึ่งหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาไปส่งครูที่ห้องพักครูนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งไปห้องพักครูเลยค่ะ
โอเคตามมา
โอ้อะไรอ่ะมัวแต่ประจบประแจงประจวบประแจงอยู่ได้อะเถอะ
ตัวกระเปียกเอ้ย
เดี๋ยวมันต้องโดนสักทีแล้ว
เออ
รับเด็กใหม่ไง
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยใส่หมดมาดิ
มาดิ
เป่าก็ปิว
มาดิ
รอบเนี้ย ต้องเจอของจริง ต้อง มา
พี่วินเราจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอมันไม่แรงไปหน่อยเหรอ
เฮ้ย เอาออกมาดิออกมา
เร็วก็ได้
ไม่แรงหรอกออกมา
นี่
เจอแบบเนี้ยแจ๋วแค่ไหนก็น้ำตาร่วง
ไม่สาบน่ากลัวจัง
ลบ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  ทำยังไงทำยังไง อุ้ยแมลงสาบน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยแมลงสาบมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ว้ากลัวแมลงสาบ
ไปเถอะไป เด็กใหม่มันโดนแล้ว ไป
โอ๊ย ทำไมเขาต้องโยนแมลงสาบตัวเป็นๆใส่เราด้วยอ่ะ งั้นเราต้องแก้แค้นแล้ว ครู
น่าจะซื้อมาอีกสิบตัว
เออ แล้วเมื่อกี้จังหวะวิ่งนี่คือ
ไม่ทำไมเราไม่ไปเอาที่ท่อหลังโรงเรียนอ่ะ
โอ้
โอ๊ยงั้นยากไปจับเอง
โอ๊ย
เพื่อน
ครูครูขอโทษอย่ามาจิกของมาป้าผมเลย
หนูขอโทษหนูไม่ได้ทำนะคะหนูไม่ได้ทำอยู่ดีๆอยู่ดีๆแมลงสาบมันก็บินนิดเดียว
ใช่เรื่องจริงไม่ได้เกี่ยวเลย
หนูไม่ได้ตั้งใจหนูหนูหนู
รู้ใช่ไหม ทำอะไรลงไปอ่ะ
ครู หนูไม่ได้ตั้งใจครู
หนูไม่ได้ตั้งใจหนูหนูแค่ ครูค่ะ
ครูไม่ได้จะมาตี เนี่ย เอาไปซะ
เอาไปทำอะไรครู
เอาไปถูชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไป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 
แกล้งเพื่อน
ถือว่าทำโทษในฐานะที่แกล้งเด็กใหม่ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะเอามาคืนครูด้วยนะ
อืม น่ากินมาก
ดูดิกินขนมอร่อยเลย
เออ
อยากกินอ่ะ
ก็ไปแย่งดิรออะไรล่ะ
แต่เดี๋ยวมันต้องมีแผน
ทำไง
แผนไงอ่ะ
ตามมาเด้
ต้องตามน้ำเหรอ
อิงเต้
เด้เด้เด้
เอ้ยอย่าพา
ติงไปหยิบของในห้องให้หน่อยดี
เออไปหยิบของในห้องให้หน่อยดิ
เออหนังสือ
อะไรอ่ะ
หนังสือ
แต่เราลืมกล่องดินสอไว้อ่ะ
เออใช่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 
เออไปหยิบให้หน่อยดิ
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปหยิบเองอ่ะ
อ๋อ ปวดขา
โอ๊ยเราเดินไม่ได้เราเดินไม่ไหวอ่ะ
เล็บขบเจ็บมาก
เจ็บอ่ะเดี๋ยวไปเอาให้นะ
เออเออฝากไปเอาฝากไปเอาแป๊บนึงได้ป่ะฝากไปเอาก่อน
โต๊ะเรานะจริง
เออโต๊ะเรา
เราน่าจะลืมไว้ตรงโต๊ะครูอ่ะ
เออโต๊ะเรานั่นแหละ อย่า
น่ากลัวจังอ่ะ
อืมสกปรก
อย่ากินนะ
อืมไม่เป็นฉันดีๆอ่ะ โอ้ย
ว้าว
เอามาแล้ว
ว้าวว้าว
อ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ไปแป๊บเดียวเองเขาแกล้งเราอีกแล้วแน่เลยอ่ะโห โชคร้ายจริงๆเลย ว้าว ตลกจังน่าสงสาร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เรายังมีอีกแผนหนึ่ง
อะไรอ่ะ
แผนอะไรอ่ะ
ไม่ไม่บอกตามมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เอางี้เริ่มแผนเลยเฮียเอามา
จะเอามาทำอะไรเนี่ย
เออ
เกลือเนี่ย
พี่น่ะ
โอ้ เอามาทำไมอ่ะไม่เข้าใจจริงๆเลย
ก็น้ำกับเกลือไง
อะไรอ่ะ
ก็เปิดฝาอย่างนี้ไงแล้วก็เทน้ำเทเกลือเข้าไปแล้วก็ให้ติงกินไง
โอ้ยได้น้ำเกลือเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็มีน้ำเกลือด้วย
เริ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะหรอกอีกนิดนึง
บ้าเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วเปลืองเกลือเกลือบ้านเนี้ยเนี่ยมาเลย
แล้วก็ปิดฝา แล้วเพื่อความเนียนนะนะก็ต้องเช็ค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 
โอ้เนียนมาก
เนียนเกิน
ยากเขย่า
ช่วยกันเขย่าดิเฮ้ย
เออเออนั่นแหละนั่นแหละเอาแรงๆเลยไปโตมาเป็นบาร์เทนเดอร์เหรอ
เร็ว
เมื่อไหร่แม่จะมาเนี่ยอยากกลับบ้านแล้ว
อีกเต้
ซื้อน้ำมาฝากอ่ะ
เห็นอากาศมันร้อนๆอ่ะ
เออเดี๋ยวพวกเราจะกลับละเห็นจริงๆแม่ยังไม่มารับอ่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายนะ อุ้ยซื้อน้ำมาให้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเค็มมาก
น่าสงสาร
เด็กขี้แย
แม่ แม่แน่จริงอ่ะก็ไปฟ้องแม่
กลับไปฟ้องแม่ดิ
แม่
เจอเลย
แม่ใจมากเวลาวิ่งไปจริงด้วยนะ
ไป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 
ไปแล้วกลับแล้ว พี่กลัวจังเลย
ตัวจิ๋วแค่เนี้ย
อ่อนก็อ่อน
เออจริงโอ้ไปกันเถอะป่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอใหม่นะ จัดให้หนักเลยมาเช้าเช้า
เออจะตื่นเช้าเลย
มาด้วยมาแล้วด้วย
อ้าวเฮ้ยวันนี้เราแกล้งจิ๋วอะไรดี
พี่ว่านะโยนขวดน้ำใส่มันก่อนเลย
เออเอาดิ
เออเอาเลยนะ
น้ำพี่ซัด
เอ้า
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 แม่อยู่เหรอ
เอ้า
จิ๋วหายไปไหนอะนี่แปดโมงยี่สิบแล้วนะ
หรือเราว่า เราแกล้งแรงไปหรือเปล่า
หรือว่าอิงติงจะท้องเสีย
แล้วทำยังไงดีอะ
เฮ้ย
ติงท้องเสียแล้วเราจะจะโดนอะไรบ้างเนี่ย
ไม่แต่ว่า เราแกล้งติงจริงๆมันก็ไม่ดีนะ
โอ้
ยแต่ว่า คงไม่เป็นไรมากหรอก
น่าจะมาสายเฉยๆแล้วมั้ง
เออ
น่าจะใช่
วันนี้อาจจะมาสายแหละ โอ้อย่าคิดมากเลย
เออใช่
ไปเรียนดีกว่าไปเรียนดีกว่าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่นะปะ นี่มันก็เที่ยงวันแล้วอ่ะจริงๆยังไม่มาเลยอ่ะ
แต่จริงๆพี่คิดว่าเราก็แกล้งติงแรงเกินไปนั่นแหละ
อืม
พี่ว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นเลย
เราทำไงดีอ่ะ
แต่ว่าที่จริงเราแกล้งจริงมันก็ไม่ถูกไหมอ่ะ
อืมมันแกล้งแรงไป
เราแบบแล้วแบบก็เป็นเด็กใหม่ด้วยอิงติงอ่ะ
เราที่จริงเรา
เราควรจะต้อนรับด้วยซ้ำ
เออเราควรทำดีอ่ะ
อืม
งั้นถ้าเกิดอิงติงมาโรงเรียนเราขอโทษไหม
ขอโทษอิงติงเลย
อืมรู้สึกผิดอ่ะ
จะมาเหรอ เพราะว่าวันนี้ยังไม่มาเลยอ่ะ
พรุ่งนี้อิงติงจะมาจริงๆใช่ไหมอ่ะยาย่า
เราไม่รู้
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ
อิงติงเราขอโทษนะ
ขอโทษนะติง
เออเราขอโทษนะที่วันนั้นพวกเราแกล้งอิงติงอ่ะให้อภัยเรานะ
อ่ะฮะให้อภัย
วันหลังเราจะไม่แกล้งติงอีกแล้วแหละ
ได้เลย
ด้วยการไถ่โทษ เราจะพาอิงติงไปเลี้ยงข้าว
เออเดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงไอติม
เดี๋ยวจะพาไปดูหนังเลยนะ
วันเราก่อนนะติงนะวันเรานะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวขอถามก่อนว่าแล้วทำไมตอนตอนเช้าถึงไม่มาโรงเรียนอ่ะ
อ๋อพอดีเราท้องเสีย
อ๋อ แต่ว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไอติมแทนคำขอโทษ
เดี๋ยวพาไปดูหนังไปดูหนัง
ไปเรียนกันเถอะไปเรียนกันเถอะไปเรียนกันเถอะ